สุขูสุขคนสุหมงสุบอลผอกับเมจินี่คือเกาคือเริมมือนนี่พี่น้องมือน,นี่เมจินี่พามากินตำมีเลยพี่น้องเอ้ยตำกะปุ่นพี่น้องคลองหมกักกินยำไรกะแสพี่น้องเอ้ยตำกะปุ่นไส่กุ้งไส่ปูอัดพี่น้องแรงจานพานมีพี่น้องเอ้ยมาแล้วมากินน้ำกันนะเมจินี่ว่าสุขูสุขคนพี่น้องหอมหอมพักก็เต็ม เต็มถาดพี่น้องมาเป็นส่วนคือเกาพักเขียบหมูนําพี่น้องมีผิกหวานกินกับลูกสาวสองคนพี่น้องลูกสาวก็มากินนำ้ำบุเพชเดี๋พี่น้องเอ้เรงนี่บะเครือสมเด้อบะเครือเปลือพี่น้องเอ้เ,เร,เเร,เรงเเ่งยอนบเะเครือเปือมามาพี่น้องมากินน้ำกันก็เมจีนี่เบิร์สกูสุกคนก่อนแมจีนี่กินแมจีนี่ก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณทุกแรงใจที่เขามาฮับส่งทุกความเห็น ขอประคุณหลายๆพี่น้องมาลงมือมาเลยนะไทยพุทธน,น,นกินกับมากินเด้อมาก,กินสมนะเมจินี่อเส้นกระดุ๊กกินพี่น้องโค้งอันดับหนึญญ่งใส่มือพี่น้องมือนี่คักไรใส่มือแสีบกัวใส่สอมบอคัคักพี่น้องเลยมาๆพี่น้องมามานั่งกันกับเมจินี่ จักสีจักใส่สองจักสีจักใส่มือเนอะอาะลับมใหญ่พี่น,อน้องพันค่ะหอมน้ำปลาแดงน่นหนุ่ยพี่น้อง ก็เขียบหมูเขียบหมูกรบกอบ xem đi <coughs> nó mày kìa okay. รสแซ่บพี่น้องอือ ต,ำ,ตำพี่น้องเอง้ยตำข้าวปุ้น <c oughs> xẹp xin cấp kẹp bú xẹp hẹn ไปกินมากับเพชรด้ไหมนะยหมูมมก,กับกอบ มาเลยม,มาเล่มมาเลมกินน้ำกันพี่น้องเฮ้ <c oughs> <c oughs>